คุณเคยมีเงินติดตัวเนี่ย น้อยที่สุดเท่าไหร่ครับ
เฮ็ดงานมาจักเดือนก่อนทั้งหมดที่บ่ได้เงิน
มา3 เดือนกว่าๆปีใหม่ก็บ่มีเงินไปบ้าน
แล้ววันหนึ่ง คุณเคยหิว จนไม่มีอะไรจะกินไหม
ตอนย่างมาบ่หิวข้าวบ่ หิวบ่ บ่ได้กินข้าวจักโมงนี่จักโมง
ตั้งแต่มื้อวานครับกินแต่อ้อยอ้อยก็เหน็บหน้ารถมา ก็อาศัยกินบักพร้าวนำข้างทางเนี่ยครับ <laughs> ไอ้
หวี
หม้องใดเขาปลูกไว้ก็ เขาบ่เห็นก็ไปเก็บเอา
คนที่ผมเจอวันนี้สุดทุกอย่าง ที่ผมเล่ามา ไม่มีเงินติดตัว ไม่มีข้าวจะกิน และต้องเดินทาง มากกว่า 800 กิโลเมตร เพื่อกลับไปอยู่ ในสถานที่ที่เขาบอกว่าปลอดภัยสำหรับชีวิตเขา เป็นกำลังใจให้คนที่กำลังจะเดินทางกลับไปยังภูมิลำเนาครับหลายๆคนก็อยากจะกลับบ้าน เพื่อไปแสดงความรู้สึกที่ดีในบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองแต่อีกหลายคนก็ ไม่สมปรารถนาครับวันก่อนเนี่ยผมก็เดินทางเพื่อที่จะถ่ายทำสารคดีของเบิกทาง The Pilot นี่แหละครับก็ไปเจอเคสหนึ่งครับเอ๊ะสงสัยว่าเอ๊ะเขาไปไหนกันเหรอคู่ผัวเมียด้วยความสงสัยของผมเนาะผมก็ หยุดแล้วก็เข้าไปถามว่า เอ๊ะจะไปไหนจะไปยังไง
ย่างมาตั้งแต่ไสก่อนนี่
หนองคายครับ
ย่างมาแต่หนองคาย
ครับผม
ท้องบ่นั่น
ท้องครับ
ท้องจักเดือนเหรอนั่ง
ได้เดือนหนึ่งครับ
โอ้ท้องได้เดือนนึงแล้วเอา
ครับผม
ระยะทางจากหนองคายมาฮอดนี่รวมจักมือแล้วก็
อาทิตย์หนึ่งกับอีก3 มื้อครับ
อาทิตย์หนึ่งกับอีก3 มื้อคือจังใดยังค่อยพากันย่างขี่จักรยาน
มันบ่มีทางเลือก ก็เลยตัดสินใจอยู่ไปมันบ่แม่นบ้านเจ้าของ อยู่โดนเขาก็ทางเจ้าของบ้านเขาก็บ่ให้
คิดว่าสิไปฮอดไสก่อน
ไปกบินทร์บุรีครับ
ไปเฮ็ดหยังก่อน
ไปหาเฮ็ดงานนำน้าครับว่าสิไปตั้งหลักอยู่พู้น
ไหวอยู่บ่
ไว้
<laughs> เออเอากินข้าวกันเนาะเฮาจังค่อยว่ากันเนาะเออบ่ได้กินข้าวจักโมงนี่จักโมง
ครับผม ตั้งแต่มื้อวานครับกินแต่อ้อยอ้อยก็เหน็บหน้ารถมาก็อาศัยกินบักพร้าวนำข้างทางเนี่ยครับ
หวี
ไอ้ หม้องใดเขาปลูกไว้ก็ เขาบ่เห็นก็ไปเก็บเอา
อันนี้ที่โตเว้านี่มันคือเรื่องจริงเลยบ่นี่
ก็อีหลีครับให้มันตายต่อหน้าไฟให้รถตำมันตายก็ได้ ก็อ้อยก็อยู่หน้ารถก็มีอยู่
เขาก็บอกว่าเขาเดินทางจากจังหวัดหนองคายเพื่อที่จะไปยังบ้านญาติที่อยู่กบินทร์บุรีครับ อ้าวทำไมต้องเดินทางแบบนี้เขาบอกว่าเฒ่าแก่เจ้านายเนี่ยไม่จ่ายตังค์ก็คือผู้รับเหมาก่อสร้างในพื้นที่จังหวัดหนองคายไม่จ่ายตังค่าแรงเขา มาเป็นอาทิตย์อาทิตย์แล้วครับเขาบอกว่าทุกคนเนี่ยต้องกินต้องอยู่ต้องใช้เขาก็เลย พาแฟนของเขาเนี่ย เอาเงินติดกระเป๋ามา500 บาทแล้วก็ไปซื้อจักรยานแล้วก็เอาจักรยานนั้นพยายามขี่ไปเพื่อที่จะไปยังจุดหมายปลายทางคือ กบินทร์บุรีครับ ดูลักษณะของ ทั้งสองคนเนี่ยคู่ผัวเมียเนี่ยก็ถ้ามองด้วยตาของเรา ปกตินะ เราก็จะมองว่าเป็นคนที่เฮ้ย โฮมเลสหรือเปล่าเป็นคนที่ไร้บ้านเป็นคนที่ลักเล็กขโมยหรือเปล่า
คิดว่าสิสมัครงานแถวนี้บ่
สมัครงานแถวนี้เขาก็ผมเคยสมัครมานำข้างทางแล้วกะว่าสิหาเงินค่ารถกลับบ้าน มันก็เขาก็บ่ไว้ใจจั่งซี้ครับแบบว่ามากันแบบคือจั่งคนเร่ร่อน มันก็เขาก็บ่ค่อยกล้ารับเพราะเขาย้านลักของลักหยังเขา
อืม อืม
เลยมันก็
จุดแรกที่เรามองมนุษย์ด้วยกันก็คือจะมองในมุมนี้มากกว่าจะมองในมุมลบมากกว่าไม่ได้มองว่าเอ๊ะเขา ต้องการความช่วยเหลือหรือเปล่าอันนี้แหละครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเวลาผมมองเนี่ยแต่ผมก็ไม่ได้มองอย่างนี้ทุกคนนะเวลาเรามองเนี่ยเราก็จะพิจารณาด้วยนะว่า คนดีไม่ดีเราก็ต้องดูด้วยแต่เมื่อเห็นแล้วเนี่ย เราเข้าไปทักทายภาษามิตรภาพเข้าไปถามดูเราอาจจะเจอในสิ่งที่ คนคนหนึ่ง กำลังรอคอยความช่วยเหลือแต่ไม่สามารถที่จะประกาศให้คนได้รู้ว่าช่วยเหลือผมเถอะช่วยเหลือผมหน่อยอะไรเงี้ย
ใส่นอนหม้องใด หม้องใด
ไม่มีแจ้ง
เวลานอนจั่งซี้เขาบ่ว่าบ่
ก็หม้องใดเพิ่นบ่ให้นอนเราผมก็ท่าเขาถามเขาก่อน
โอ้ต้องท่าเขาก่อนแม่นบ่
ครับผมถ้า
ถ้าเขาบ่ให้นอนเดะเขาก็ไล่
บ่ให้นอนเราก็ หาหม้องนอนที่ว่าย้ายหม้องใหม่จั่งซี้
ตลอดทางที่เราขอนอนมานี่นอนไสมาแหน่
แต่ป้อมตำรวจครับแต่เขาบางหม้องเขาก็บ่ให้นอน บางหม้องเขา ไปเกะกะเขางี้
จักคืนแล้วก็เรานอนมานี่
ก็ นอนที่โรงพักมานี่ก็ประมาณ2คืน แต่
เนาะ
แล้วก็ยามนั้นก็ไปนอนนำพวก หม้องเขาขายของหม้องไฟแจ้งแจ้ง
อืม แล้วปัตตานีเวลาไอ้ ตอนมาแรกๆนี่มีหยังมาเนี่ย
ก็มีกระเป๋าเสื้อผ้าแล้วก็ถุงผ้าห่มครับ ก็เอาคนหนึ่งก็ถือแหน่ช่วยกัน <laughs> มัดใส่หัวรถครับ
แล้วหายไปไสแล้วปัจจุบัน
ไปนอนอยู่ศาลาพาเมียไปอาบน้ำอยู่วัดกลับมาบ่มีครับ
เป็นหยัง
มันหายพวกเขาเอาไปครับ
บ่เหลือหยังเลยบ่
บ่เหลือเหลือแค่นี้ก็ไปเอาถุงใส่
ตอนมาจากหนองคายมัน มาจังได
ปั่นมาเรื่อยๆครับปั่นมาแหน่อยู่แหน่ครับ
รถนี่ได้มาจังได
รถไปซื้อตอนเฮ็ดงานก่อสร้างซื้อนำร้านของเก่าครับ
โอ้ซื้อมาเท่าใดล่ะ
ซื้อมา60 บาท
ซื้อมา60 บาท
ครับผม
โอ้อันนี้ กะว่าสิ เอาไปฮอดตลอด เส้นทางบ่
ก็สิเอาไปฮอดอยู่ครับ
อืม
ที่แรกก็ว่ามันสิเอาไปฮอดมันมาร้างก่อน ลูกปืนมันแตกก็เลยว่าสิเอาไปขายครับ คันสิแบกไปเอาดีกว่ามันสิได้มันสิไวกว่า
เออเอาบ่เสียดายมันบ่เคยมันพามาจากหนองคายมาฮอดขอนแก่นนี่
ครับเสียดายอยู่
ใช่แล้วป่ะ
เห็นแล้วครับ
ได้เท่าไหร่
120ครับ
ฮะ
120ครับ
ได้120 ซื้อมาเท่าไหร่ก็
ครับผม ซื้อมา60
ซื้อมา60 บาท
ครับผม
ได้กำไรอยู่ตัวนี้
ครับ
เอาชีวิตเริ่มมีกำไรแล้วเนาะ
เขาจะเดินไปหาชีวิตใหม่เพื่อสร้างครอบครัวของเขาให้ดีขึ้นครับผมก็เชื่อว่าในสิ่งที่ เรากำลังช่วยเหลือคนสองคนเนี่ย ผมก็เชื่อว่ามันจะทำให้คนไทยเนี่ยเปิดโอกาสให้คนไทยด้วยกันเนี่ยพัฒนาประเทศครับ ผมเชื่อว่าประเทศไทยไม่ได้ขาดแรงงานครับประเทศไทยไม่ได้ขาดบุคลากรครับและผมเชื่อว่าคนไทยสามารถที่จะช่วยได้ และวันที่ผมได้ช่วยเหลือเขาแล้วก็ให้ข้าวให้น้ำแล้วก็ซื้อตั๋วรถทัวร์ส่งให้เขาเนี่ยไปยังจุดหมายปลายทางเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราช่วยเหลือเขาผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขาสองคนเป็นใครแต่ผมรู้ว่าเขาคือคนไทยที่มีน้ำใจจากเราส่งให้เขาไปถึงความสุขของชีวิตครับขอขอบคุณครับที่ติดตามชมเบิกทาง The Pilot ครับ
หลับตารอแสงเบิกทางของวันใหม่ เปิดใจความคิดกำหนดเส้นทาง พลาดลมมีพลังป่าปนชีวิตมีแตกต่างรอแสงเบิกทางพรุ่งนี้ยังมีหวัง รอแสงเบิกทางพรุ่งนี้ยังมีหวัง อย่าหยุดหวัง ดังแสง เบิกทาง ดังแสง เบิกทาง